สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี วันนี้ช่องตะวันรัศมี LifeStyles นะคะ เราพาเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี มาที่บ้านของพ่อวันเรียงเงินนะคะ เรามาแสดงความยินดีกับคุณพ่อวันเรียงเงิน ที่ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ในครั้งนี้นะคะ ค่ะเพื่อนๆตอนนี้เราก็เข้ามา บ้านของพ่อวันนะคะ อันนี้ก็ บ้านของคุณพ่อวันก็อยู่ตรงถนน ทางหลวงหมายเลขสองสองหกนะคะเพื่อนก็เข้ามาเลี้ยวเข้ามา นิดหนึ่งนะคะ ประมาณ สิบเมตรนะคะเพื่อน อันนี้ก็จะเป็นบ้านของคุณพ่อวันนะคะ อันนี้เราให้ดูนะคะ ได้ นี่ก็บ้านของพ่อวันเรียงเงินนะคะ คนเลี้ยงช้างนะคะ เดี๋ยวเรารอนะคะ รอชมนะคะ ค่ะพ่อวันเรียงเงินนะคะ คนเลี้ยงช้างนะคะ ก็จะมีช้างอยู่สามเชือกนะคะ มี น้องฟ้าใสข้างหน้า น้องขวัญ และก็ ช้างพังนะคะ สองเชือกนะคะเพื่อน แล้วก็พลายพานทองนะคะ ยัง ไม่สบายอยู่นะคะ ก็เลยไม่ได้มาเข้ากล้องด้วยนะคะ อันนี้ก็ คนเลี้ยงช้างสุรินทร์นะคะ เข้ามาแล้วนะคะ ช้างก็เข้าบ้านแล้วนะคะเพื่อน เอฟ ซี ก็ เป็นความภาคภูมิใจนะคะของชื่อเสียงของชาวจังจังหวัดสุรินทร์ของเรานะคะ แล้วก็ภาคภูมิใจให้กับ วงตระกูลนะคะ สำหรับ รางวัลเชิดชูเกียรติของพ่อวันเรียงเงินในครั้งนี้นะคะ นะคะเพื่อน อันนี้ก็มีขวัญตัวน้อยๆของเรานะคะ มีหลายคนที่ดราม่ามาบอกว่าเราเลี้ยงช้างและก็ทารุณไม่นะคะ น้องขวัญพี่ฟ้าใสไม่ต้องทำอะไรเขาก็เดินได้นะคะ แต่ว่าเราที่ใช้ตะขอช้างเพราะอะไร เพราะว่าเรา สะกิดเพื่อให้น้องได้รู้ว่าน้องทำอะไรอยู่นะคะ จึงไม่อยากให้ทุกคนดราม่าสำหรับใครที่จะดราม่าเราก็ห้ามไม่ได้นะคะ ห้ามไม่กับทุกคนดราม่าไม่ได้นะคะ อยากให้ทุกคนรู้ว่าเพราะวันเรียงเงินเลี้ยงช้างไม่ได้เราไม่ได้ทารุณช้างนะคะ ใช่ ใช่ ก็ ตะขอก็เหมือนกับ พวงมาลัยรถนะคะที่เราจะเหมือนกับที่ ประคองนะคะให้เดินคงเส้นคงวานะคะเพื่อนๆนะคะถ้าเราไม่มีตะขอเขาก็คงจะไม่เข้าใจนะคะบางทีนะมนุษย์เรา ก็ยังรั้นนะคะรั้นที่จะจะทำนะคะก็ต้องมีเหมือนกันนะคะก็มีตะขอก็เหมือนพวงมาลัยรถนี่เองที่จะขับแล้วก็ประคองให้ไปได้คงเส้นคงวานะคะเพื่อนอันนี้ก็อยากให้ทุกคนเข้าใจ ไม่ให้อยากให้ดราม่ากันแต่เราไม่ห้ามไม่ใครดราม่านะคะแต่เราให้แนะนำให้กับทุกคนได้เข้าใจนะคะ แล้ววันนี้เรามาเชิดชูเกียรติให้กับคุณพ่อวันเรียงเงินนะคะกับรางวัลเกียรติยศในครั้งนี้นะคะเพื่อน เดี๋ยวเราพ่อวันก่อนนะคะ ให้ช้างได้ทานน้ำแล้วก็ อะไรก่อนนะคะ สักครู่หนึ่งนะคะ คุณพ่อมีช้างสามเชือกก็ช้างพังสองเชือกและก็ ช้างพลายหนึ่งเชือกนะคะ ก็ช้างพังก็จะมีน้องขวัญกับพี่ฟ้าใส แล้วก็ช้างพลายก็จะเป็น พลายพันทองนะคะน้องพันทองสุดหล่อของเรานะคะ ก็ยังมีการอักเสบที่ตานะคะก็เลยไม่เห็นมาในวันนี้นะคะ นะคะ น้องขวัญได้ยินเรียกน้องขวัญก็ไปแล้วน้องขวัญนี่ปล่อยให้เดินแบบ ไม่ต้องควบคุมก็ได้นะคะ นี่น้องขวัญก็ทำได้ เห็นไหมคะ เขาเชื่องและแสนรู้มากนะคะ นี่คือน้อง ขวัญกับน้องฟ้าใสนะคะอยู่หน้าบ้านคุณพ่อวันเรียงเงินนะคะเพื่อน คุณพ่อกำลังเข้ามาแล้ว กำลังจะจัดให้ น้อง สวยงามนะคะ อันนี้ก็คือรางวัล ของคุณพ่อคุณพ่อสวัสดีนะคะ ค่ะช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ก็กับเพื่อนๆ เอฟ ซี ทั่วโลกนะคะขอเชิดชูเกียรติคุณพ่อในวันนี้นะคะที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้นะคะพ่อ ก็ เครื่องราชอิสริยาภรณ์นะคะ เครื่องราชพระราชทานนะคะเป็นเครื่องราชอิสริยาภรณ์นะคะเพื่อน เชิดชูเกียรติให้กับคุณพ่อวันเรียงเงินของเรานะคะเราก็ในนามตัวแทน เป็นตัวแทนของ เอฟ ซี ทั่วไทยทั่วโลกก็ขอแสดงความยินดีกับ รางวัลพระราชทานเครื่องราช อิสริยาภรณ์ เพื่อเชิดชูเกียรติ ให้กับคุณพ่อวันเรียงเงิน ในครั้งนี้นะคะ อันนี้ก็เรามาใกล้ๆนะคะก็เราจากพระบาทสมเด็จพระ เบญจมาภรณ์เป็นเกียรติยศสืบไปขอให้มีความสุขสวัสดิ์ ทุกประการเทอญนะคะให้
รับสนอง
รับสนองพระบรมราชโองการนะคะ
ได้พลเอก ประยุทธ์
ประยุทธ์จันทร์โอชานะคะรับสนองพระราชโองการโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีนะคะพระราชทานวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นปีที่ห้าในรัชกาลปัจจุบันนะคะก็ขอบคุณคุณพ่อวันเรียงเงินนี้นะคะก็ตัวแทนเครื่องราชอิสริยาภรณ์ในครั้งนี้นะคะคุณพ่อก็เราก็เป็นเกียรติอย่างสูงในครั้งนี้นะคะดีใจกับคุณพ่อพูดไม่ถูกเลยนะคะสรรพนาม <laughs> ก็ต้องขออภัยเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านด้วยนะคะ ก็ดีใจกับคุณพ่อด้วยนะคะ เดี๋ยวเราสัมภาษณ์คุณพ่อนิดนึงนะคะ พ่อคะเป็นยังไงบ้างคะรู้สึก เลี้ยง ยังไงเนี่ยพ่อหนูหนูตื่นเต้นพูดไม่ออกพ่อเป็นยังไงในความรู้สึกก็
ก็ ก็ตื่นเต้นเหมือนกัน
ตื่นเต้นเหมือนกัน
ก็อยู่ๆก็ได้รับ
อยู่ๆก็ได้รับใช่ไหมคะโอ้โห
แจ้งมา
เขาแจ้งมาเลยใช่ไหมคะ อืม
เขาแจ้งมาว่าผมได้รับพระราชทาน ผมก็ยังไม่รู้ว่า ได้รับอะไร
ได้รับอะไร อ๋อ
ทางเจ้าหน้าที่จังหวัดเขามาขอบัตรประชาชนก็ไปดูชื่อถูกต้องตามชื่อที่มีอยู่ที่ระบุในนี้
อืม ยังไม่รู้เหมือนกันว่าได้รับอะไร
ยังไม่รู้
<laughs> ก็ก็เลยที่ที่เราพูดกันยังไม่รู้ว่าผมได้รับอะไรเหมือนอาทิตย์ที่แล้วที่แจ้งบอกนะคะเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี คุณพ่อก็บอกว่ายังไม่รู้ว่าได้รับอะไรแต่เป็นเครื่องราชอิสริยาภรณ์นะคะเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ก็เราก็ดีใจกับคุณพ่อด้วยนะคะคุณพ่อเลี้ยงช้างกี่เชือกคะบอกเพื่อนเพื่อน เอฟซีด้วยสามเชือกนะคะ
สาม
มี
มีพานทอง
แล้วก็น้องขวัญ
น้องขวัญแล้วก็
พี่ฟ้าใสนะคะคุณพ่อฝากเลยค่ะมีอะไรให้ เอฟ ซี บ้างพอที่จะ แบบไหนให้นะคะ ได้เลยนะคะวันนี้หนู
ก็ ก็มีอะไรก็ก็ตามดูถ้ามีอะไรพอจะช่วยได้เพราะช้างผมนี่มันไม่มีงานไม่มีเงินเหมือนเขา ไม่เหมือนพวกเขาก็ไปอยู่ที่สูงก็มีเงินเดือน
อืม
ผมก็เลี้ยงแบบธรรมดา
เลี้ยงแบบธรรมดาเนาะพ่อเนาะ
ธรรมดาอาศัยว่า หา รับจ้างไปเรื่อยๆนิดได้นิดๆ
รับจ้างไปเรื่อยๆได้เลี้ยงได้อะไรเขาเราไม่ได้ทารุณเขานะพ่อตามเห็นที่สภาพ
ไม่ไม่ ไอ้ที่พูดถึงทารุณที่มีตะขอมีอะไรมันไม่ใช่
ค่ะ
ก็เลี้ยงช้างสัตว์ใหญ่เนาะ
ค่ะ
เราจะเวลาเขาพยศออกมาเราจะทำยังไง
อืม
ก็เราก็ต้องป้องกันตัวเรา
ใช่แล้วก็ป้องกันคนอื่นด้วยนะพ่อเนาะ
ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่ามีมีดมีตะขอจะสับจะตีอย่างเดียวไม่ใช่
อืม
ป้องกันเผื่อ
ใช่
ถ้าเกิด อารมณ์เขาไม่ดีหงุดหงิดมาเราก็ได้แก้บท
ใช่
แก้ปัญหาได้
ค่ะอันนี้คือค่ะ ก็ป้าไปตะขอประกับช้างนี่เป็นนี่คือมันเป็นของคู่บ้านเราสำหรับคนเลี้ยงช้างนะคะพ่อ
ก็นั่นแหละ ตั้งแต่ไหน
นะเป็นเครื่องรางแล้วก็เป็นเครื่องคุ้มภัยให้กับคนเลี้ยงช้างทุกคนนะพ่อเนาะต้องมีใช่ต้องป้องกัน
โบราณ ก็ต้องป้องกัน คือคือเลี้ยงช้างกันนี่แหละคือป้องกันแต่เหมือนเลี้ยงวัวเลี้ยงควายก็มีเชือก
ใช่ อืม ก็อยากให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ได้เข้าใจนะคะ
ต้องเข้าใจ ถ้าใครอยากจะไม่เข้าใจก็มาสอบถามได้เลย
ใช่มาได้เลยมาดูเลย
มาได้เลยมา
การเลี้ยงเป็นยังไงนะคะพ่อนะค่ะ
จะได้มองให้ชัดเจน
ค่ะ
เห็นแต่รูปเห็นแต่อะไรก็ไป ไปโจมตีกันมันไม่ใช่
ใช
ไม่ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้น
่ อืม
คนเราเลี้ยงช้างก็ต้องมีเครื่องมือของช้างเหมือนเลี้ยงวัวเลี้ยงควายก็ต้องมีเชือกมีเขามีอะไร มันก็ธรรมดา
อืม ค่ะ
ไม่ใช่ว่ามีมีดมีตะขอจะสับจะตีอย่างเดียวไม่ใช่ก่อนจะตีก็จะเนี่ยก็เหมือนลูกเรา
อืม ค่ะแล้วก็
ถ้า ถ้าไม่ทำอะไรผิดเราก็ไม่ไม่ไม่ตีหรอก
ใช่ก็รักวัวให้ผูก
ก็ เนี่ย
รักลูกให้ตีถ้าตีต้องตีความหมายเนาะคะคุณพ่อเนาะ
ก็นั่นแหละ ตีให้มีความหมายเหมือนช้างก็เหมือนกันแต่ไปตีที่ตัวเขาไม่รู้เรื่องไปตีเอาตีเอาเขาก็ไม่รู้
ใช่ ค่ะใช่
เพราะถ้าเขาทำผิดก็เราก็ตีอย่างน้อยไม้เดียวไปตีเขายังรู้เลย
ค่ะใช่เขารู้ว่าเขาทำอะไรอยู่
เออเขารู้ว่าเขาทำอะไรผิด
ค่ะ
แค่นั้นเอง
อันนี้ก็คือหัวอกของคนเลี้ยงช้างนะคะเพราะว่าเราเลี้ยงช้างเราไม่ได้ละเอาช้างไว้ลากจูงเหมือนสมัยโบราณนะคะพ่อใช่สมัยนี้เราเลี้ยงแบบทนุถนอมถึงเราก็จะมีใช้งานเพราะว่าเราก็ต้องใช้แบบทุกอย่างคือดูแลเขาช้างเจ็บป่วยก็ต้องดูแลนะคะเพื่อนๆก็อยากให้
ไม่
เอฟ ซี ทุกคนเข้าใจนะคะ
ต้องเข้าใจ
วัน <coughs> ค่ะหนูก็ขอบคุณนะคะวันนี้ขอบคุณและก็ดีใจกับคุณพ่อด้วยนะคะค่ะก็วันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ก็เป็นเกียรติจากคุณพ่อวันเรียงเงินนะคะที่ อนุญาตให้เราได้มาถ่ายทำแล้วก็มาเชิดชูปอดเกียรติของคุณพ่อในวันนี้นะคะเราก็ขอขอบคุณคุณเป็นอย่างสูงในนามช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ก็ต้องขออวยพรให้กับคุณพ่อวันเรียงเงินนะคะมีความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกคนทุกท่านทุกประการนะคะคุณพ่อนะคะค่ะขอบคุณคุณพ่อมากค่ะ ก็เพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปของเรานะคะวันนี้เราพามาเยี่ยมบ้านคุณพ่อวันเรียงเงินแล้วก็ดูเครื่องราชอิสริยาภรณ์ของคุณพ่อนะคะ
ถ้าปีข้างบนมีปลูกมีอะไรสมัยโบราณ
ก็ จ้ะเดี๋ยวโอกาสหน้า
โบราณนะ
นะคะเดี๋ยวจะ
ของโบราณ
ของโบราณ
ที่สมัยไปจับช้างป่ามีโกกันแดดกันฝน
อืมค่ะค่ะโอเคนะคะพ่อเดี๋ยวโอกาสหน้าเราจะ เจาะประเด็นนั้นกันนะคะเพื่อน เอฟ ซี วันนี้ก็มาเชิดชูเกียรติของคุณพ่อก่อน นะคะ ค่ะวันนี้ขอบคุณคุณพ่ออีกครั้งนะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปของเรานะคะ ก็ขอให้ทุกคนทุกท่านมีความสุขความเจริญนะคะ ปรารถนาสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกคนทุกท่านทุกประการนะคะ อย่าลืมนะคะ ชมคลิปของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมี LifeStyles ได้มีโอกาสทำคลิปดีๆต่อๆไปนะคะ คลิปนี้ก็ขอตัวนะคะ สวัสดีค่ะ